เฮ้ยไอเนี้ยไม่มี อ๋อ มี สวัสดีค่ะ คนไม่มีเว้ย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CKlove อันเนี้ยของลูกทำกับข้าวให้ลูกแล้ว ของคุณแม่ก็คือกินบ้าๆบอๆกินกับ อันนี้ค่ะ ต้มจับฉ่าย จัดสวยไปอย่างนั้นแหละเธอ <laughs> แต่ว่าตัวเองก็มากินแบบ ไปไลฟ์ที่บ้านใหม่ไงทำบ้านใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แล้วฉันล้ม แล้วฉันก็ล้ม ล้มแล้วเสียงมันก็เข้าไปในช่องไงในในในไลฟ์ไงเธอ ฉันก็บอกว่า โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ <laughs> สลามครับ ฉันทำสามช่องนะ ตอนนี้มีอยู่สามช่อง โอเคไหมไอคนมาดูบอกว่าไงป่ะบอกสม ทำไมถึงลง ก็ตอนแรกมันมีเยอะสามสิบสี่สิบแล้วใช่ไหมพอผ่านไปผ่านไป มันมีสี่ตาฉันก็เลยลง เดี๋ยวฉันไปขึ้นใหม่ เดี๋ยวฉันมาแป๊บนี้ มาตรงนี้มาสักสักห้านาทีไง นึกออกไหม อืม ปลา ไข่ มันม่วง ใช่ เออ มาบอกข่าวพี่สาวฉันน่ะเขาผ่าน ผ่านสิบล้านวิวเก้าสิบวัน สิบล้านวิวเก้าสิบวันเขาได้สิบห้าวิวไงเขาได้สิบห้าล้านวิวไงเขาก็เลยผ่าน ผ่านช็อต ตอนแรกเขาก็ไม่รู้ว่าเขาผ่านใช่ไหม ฉันก็เอ้า มันได้สิบห้าล้านวิวแล้วเนี่ย มันมาอยู่กรุงเทพกับฉันแค่ เขามาอยู่กรุงเทพกับฉันแค่ไม่กี่วันใช่ไหม เอ้า สี่ล้านวิวสามล้านวิวเขาดันไง YouTube ดัน ฉันก็เลยบอก บอกน้องแมว บอกน้องอีกคนว่า เออเขาได้สิบห้าล้านวิวแล้ว เอ้ากลับไปเช็คดูซิเก้าสิบวันหรือเปล่า ถ้าเก้าสิบวันสิบห้าล้านวิวมันก็ผ่าน ก็เลยไปให้เขาเช็ค สรุปผ่านจากกำลังกรอกข้อมูลอยู่ ตอนนี้กำลังรอ รอผล อืม เก่งนะ เวลาเขาดันอ่ะเขาดันไงเธอ แต่ถ้าเขาไม่ดันเขาก็ไม่ดัน ไม่ใช่ขยันนะ พูดผิดนะ ทำไมอ่ะ ก็แม่บ้านว่างงานไงเธอ เพราะว่าฉันบ้านฟ้ามันไม่ได้มีความหมายแล้วไง นานๆทีก็เข้าเข้าทุกวันแต่ว่า ไม่รู้ดิมีความรู้สึกว่า ไม่มีกำลังใจอ่ะ ทำที่เนี่ยดีมีกำลังใจไงฉันก็เลยอยู่นี่ ใครมีมือถือหลายเครื่องก็ทำช่องสำรองไว้ ทำให้ลูกให้หลาน ให้พ่อแม่ อืม ว่าจะลงคลิปตอนเอาทุเรียนมาให้เพื่อนน่ะ ห่อทุเรียนมาให้เพื่อนว่าจะลงคลิปอยู่ ลงเป็นคลิปยาวดีกว่า อืม อร่อยมาก ใครมีโอกาสทำกินนะ เนี่ย เจาะไม่ได้ เพราะฉันต้องไปกินโชว์อีกที่หนึ่ง เธอรู้ป่ะ ฉันกลัวฉันไม่อิ่ม เพราะตั้งแต่ฉันกลับมาจากเมืองไทย อยู่ที่เมืองไทยฉันกินข้าวสามเวลา พอมาที่นี่ฉันหิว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  ตอนนี้ปรับได้แล้ว ปรับได้ว่า กินข้าวเวลาเดียวไง อาจจะกินถั่วกินผลไม้ตอน ห้าโมงเย็นหกโมงเย็นเงี้ย อืม ไม่ได้ผอมหรอกอ้วนนั่นแหละ แต่ว่า เราอายุมากแล้วไง เออ มันต้องปรับการกินไงเธอ แต่ตอนอยู่เมืองไทย โอ้โหแบบ มีอะไรกินกินกิน หนังไก่ทอดนะ อืม อันนี้ของคุณหนูนะ ทำไว้สี่แผ่น ทอดสี่แผ่นแล้วก็จะให้กินกับแกงเนื้อ ขยันเนาะ ฉันมีโทรศัพท์ หลายเครื่องไงเธอ ตอนไปเมืองไทยฉันถอยของเมืองไทยมาหนึ่งเครื่อง ฉันก็เลยลองเปิดที่เมืองไทย ก็คงไอในนามหลานนั่นแหละ เพราะว่า ของตัวเองพอแล้วล่ะสองช่องอ่ะ มีเพื่อนฉันคนหนึ่งอะทำหกช่อง แต่เขาทำให้ ก็ทำให้พ่อแม่พี่น้องนั่นแหละ ไม่ได้เอาชื่อตัวเองไงนึกออกไหม เออ คนไหนที่ผ่านแล้วแล้วขยันขยันนะต้องทำ เรารู้แล้วไง มันเป็นไงเป็นไงลองทำเอา ที่นี่เขาดีเขามีระยะเวลาในการสะสมเวลา สี่พัน ชั่วโมงแบบหนึ่งปี แต่สิบล้านวิวมันเก้าเดือน ต้องคลิปปังจริงๆอะถึงผ่าน พี่สาวฉันเขาก็ผ่านไงเขาปังอะ คลิปตัวหนังสือนะคลิปข่าวสารบ้านเมืองอะปังแน่ ตอนแรกดูแค่สองคน เดี๋ยวก่อนให้ผ่านไปสิบห้านาทีค่อยลง ได้ไหม หรือว่าพอแล้ว ไม่ต้องขึ้นแล้วมั้ง อีกช่องหนึ่งอะเหนื่อยแล้ว พอแล้ว แค่นี้แหละงั้นอะ วันหลังค่อยเนี่ย ว่าจะไปอ่านข่าว อ่านข่าวมันก็ต้องมีอะไรตั้งตรงหน้ากล้องหรือเปล่า ใช่ป่ะ เธอ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เนี่ย มันต้องมีอะไรตั้งหรือเปล่าล่ะ เออ เที่ยงละ เมืองไทยก็บ่ายสามยี่สิบ ฉันต้มจับฉ่ายสี่วัน วันนี้วันที่ห้า เดี๋ยวอีกช่องนึงอะจะลงแม่งคลิปวันละสิบคลิปเลย Official นะ ลงหัวข่าวผิด โอ้ยชาวเน็ตมาตึมเลยอ่ะ บัตรคนจนอ่ะ ในบัตรคนละครึ่งอ่ะ โอเคนะคะทุกคน มาแค่นี้แหละ I love you ค่ะ บ๊ายบาย